หลายท่านสอบถามมาเกี่ยวกับการเปิดบัญชีธนาคารเพื่อเตรียมพร้อมรับเงินตามสิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับก็ขออนุญาตชี้แจงตามนี้นะครับหากว่าท่านผ่านเกณฑ์และไปยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วก็ขอให้ท่าน ผูกพร้อมเพย์บัญชีธนาคารของท่านกับหมายเลขบัตรประชาชน13หลักของท่านซึ่งการผูกพร้อมเพย์นี้จะใช้ธนาคารอะไรก็ได้ หากว่าท่านมีบัญชีธนาคารอยู่แล้วและมีการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรต่อถือว่าผูกเรียบร้อยแล้ว แต่หากว่าท่านมีบัญชีธนาคารและผูกพร้อมเพย์กับเบอร์โทรศัพท์ก็ขอให้ไปเปลี่ยนเป็นผูกกับหมายเลขบัตรประชาชน หากว่าท่านมีบัญชีธนาคารแต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็ขอให้ไปผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน และหากท่านไม่มีบัญชีธนาคารท่านสามารถไปเปิดบัญชีธนาคารอะไรก็ได้นะครับซึ่งการเปิดบัญชีธนาคารใหม่นี้ก็ขอให้ท่านไปเปิดบัญชีเงินฝากพื้นฐานซึ่งธนาคารต่างๆนั้นพร้อมให้บริการกับท่านไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆและไม่มีการกำหนดวงเงินขั้นต่ำ ก็คือท่านนำบัตรประชาชนนำทะเบียนบ้านไปเปิดบัญชีได้เลยหากว่าท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ รวมถึงผู้สูงอายุที่อายุ 65 ปีขึ้นไปก็ไปเปิดบัญชีนี้ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดท่านเป็นผู้ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่อายุเท่าไหร่ก็ตามท่านเปิดบัญชีพื้นฐานนี้ได้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใดๆไม่ต้องมีเงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชีคือไปเปิดไว้เฉยๆธนาคารอะไรก็ได้ และก็ให้เขาผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน13หลักนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมรับเงินในกรณีที่ภาครัฐนั้นอาจจะมีการเติมเงินพิเศษโอนให้กับท่านเป็นเงินสดก็จะโอนผ่านระบบพร้อมเพย์และท่านก็ไปกดเงินมาใช้ได้สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ ก็ฝากเอาไว้นะครับถ้ามีบัญชีอยู่แล้วก็ใช้บัญชีที่มีอยู่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน13หลักถ้ายังไม่เคยมีบัญชีหรือเคยมีแต่ลืมไปแล้วท่านไปเปิดบัญชีใหม่ได้ ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใดๆไม่ต้องมีเงินฝากขั้นต่ำใช้บัตรประชาชนใช้ทะเบียนบ้านของท่าน ไปติดต่อธนาคารอะไรก็ได้ที่ท่านสะดวก ก็เป็นข้อมูลฝากไว้สำหรับการผูกพร้อมเพย์หรือว่าการเปิดบัญชีธนาคารเพื่อรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ